สวัสดีชาว FIFA Online 4ทุกคนครับ ก็ต้องบอกว่า patch ล่าสุดของฟีฟ่านี้เขามีคอนเทนต์มากมายจริงๆ ก่อนหน้านี้เราได้แนะนำทั้ง roster update การปรับ gameplay ใหม่ใน Next Field รวมไปถึงสุดยอดตำนานอย่างโรนัลโดไอคอนด้วย แต่เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ เพราะในคลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักเตะคลาสใหม่ อย่าง Back to Back ที่เป็นการรวบรวมสุดยอดนักเตะชื่อดังที่เคยคว้าแชมป์2ปีติดต่อกันขึ้นไป หรือเอาง่ายๆ ก็เคยป้องกันแชมป์ระดับเมเจอร์ได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพามาฝากมาแนะนำกันด้วย 3 นักเตะจาก 3 ช่วงเวลา ซึ่งจะมีใครและน่าสนใจอย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างแรกที่พามาแนะนำนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่นำทัพมาโดยซุปเปอร์สตาร์หน้าหล่ออย่าง David Beckham พี่เบคและผองเพื่อน Class of 92 ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับสำหรับปี Back to Back เพราะ David Beckham ก้าวขึ้นมาเล่นกับยูไนเต็ดแบบเต็มๆ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกก็คือซีซั่น 1995-96 แล้วก็คว้าแชมป์ลีกได้เลย ก่อนที่ซีซั่นถัดมา หรือก็คือ 96-97 ก็ได้แชมป์อีกรอบเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน แบบนี้ถือว่าเข้าข่ายเป็น Back to Back Champion แล้ว แต่เท่านั้นไม่พอครับเพราะเว้นไปแค่แป๊บเดียว กลับมาอีกรอบในซีซั่น 1998-99 ก็สามารถคว้าแชมป์ได้ และต่อเนื่องยาวมาจนถึงซีซั่น 2000-2001 คือคว้าแชมป์ลีกได้ 3 ซีซั่นติดต่อกัน ถือว่าเป็นช่วงที่พีคจัดของเบคแฮมเลย เพราะนอกจากได้แชมป์ลีกติดต่อกันแล้ว ก็ยังมีการสร้างประวัติศาสตร์อย่างการคว้าทริปเปิลแชมป์และจบเป็นอันดับที่ 2 ของรางวัลบัลลงดอร์ในปี 99 ด้วย และสำหรับในเกมครับ David Beckham Back to Back มาพร้อมกับทรงผมใหม่ที่น่าจะโดนใจเด็กผีไม่น้อย ก็ตอบรับกับช่วงเวลายุคปลาย 90 ที่เบคแฮมคว้าแชมป์ต่อเนื่องกับยูไนเต็ดซึ่งก็ไม่ได้แค่หล่อเท่อย่างเดียวเท่านั้น แต่เบคแฮมตัวนี้ยังมีจุดเด่นหลายอย่างในเกมรุก โดยเฉพาะการเปิดบอลจากด้านข้างที่โค้งแม่นยำมากๆ ซึ่งความโค้งนี้ครับก็ยังต่อยอดไปจนถึงการจ่ายบอลวางบอลไกล รวมไปถึงการจบสกอร์ ยิงฟรีคิกก็โค้งได้ใจและอันตรายมาก อีกทั้งยังเป็นตัวที่จับยืนริมเส้นก็ดี ยืนกองกลางก็ได้ เพราะความเร็วใช้ได้เลยครับ แถมบอดี้ยังพอช่วยเกมรับได้ดีด้วย ซึ่งนอกจากเบคแฮมแล้วนะครับในยุคนั้นยังมีเพื่อนๆ Class of 92 อย่างแกรี่เนวิล ไรอันกิกส์ พอลสโคตำนานตัวเก่าอย่างคันโตนารอยคีน ชไมเคิลและคนอื่นๆอีกเพียบ เอาเป็นว่าใครเป็นสาวกปีศาจแดงต้องไปจัดเลยครับสำหรับปี Back to Back ถัดมาพอพูดถึงการได้แชมป์ติดต่อกันจะไม่พูดถึงเรอัลมาดริดเจ้ายุโรปผู้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3ปีติดต่อกัน ก็คงจะไม่ได้ครับที่นำทัพมาโดยสุดยอดนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนี่คือ The King of Champions อย่างแท้จริง โดยเฉพาะการได้แชมป์แบบ back to back เป็นเหมือนของโปรดของ CR7 เลย เพราะพี่โดครับกวาดแชมป์มาตั้งแต่ตอนอยู่กับแมนยูไนเต็ดกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน อันนี้เอาจริงก็โหดมากแล้วนะครับ แต่พอมาเป็นร่างเรอัลมาดริดภายใต้การทำทีมของซีดินซีดานร่วมกันคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 3 ปีติดต่อกัน ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของราชันชุดขาว และกับเจ้าตัวที่เก็บรางวัลส่วนตัว โดยเฉพาะบัลลงดอร์เนี่ยเข้าตู้ของตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นกัน และสำหรับในเกมครับคริสเตียโนโรนัลโด Back to Back จะพาย้อนกลับไปสู่ร่างทอง สมัยที่กำลัง peak ๆในตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้าย ที่โดดเด่นในเรื่องของความเร็ว ความดุดันในการไปกับบอล การสับการเล่นท่าอันเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเปิดจะจ่ายให้เพื่อนจบ หรือกระชากฝ่าแนวรับทะลุแนวหลังของคู่แข่งไปยิงเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม จบสกอร์ได้ดีในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะปั่น ยิงอัด low drive หรือแม้แต่มงทำประตูก็สุดทั้งหมด ยิ่งใครเป็นแฟนมาดริดครับบอกเลยว่าชุดแชมป์ยุโรปมากันยกทีม ตั้งแต่ 3 ประสาน BBC 3 เทพกองกลางก็มาให้สาวกราชันชุดขาว ได้หามาครอบครองกันยกเซตเรียกได้ว่าปี Back to Back ตอบโจทย์ในการเสริมทีมจริงๆ และปิดท้ายด้วยอีกทีมครับที่เพิ่งก้าวขึ้นมาไล่ล่าสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลัง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับสุดยอดตำนานที่เพิ่งจะประกาศแขวนสตั๊ดไปก่อนกำหนดสำหรับเซร์จิโอ กุนอาเกโรถือว่าน่าใจหายเหมือนกันนะครับที่กองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอย่างกุนอาเกโรต้องเลิกเล่นไปอย่างรวดเร็ว จากปัญหาด้านหัวใจ แต่ถึงอย่างนั้นครับลูกยิงที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกก็ยังคงเป็นตำนานที่คอบอลจำกันไม่รู้ลืมแน่นอนนี่ยังไม่นับสถิติกับทีม และในพรีเมียร์ลีกที่เอลกุนสร้างไว้มากมายด้วยรวมไปถึงถ้วยแชมป์ครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่เก็บไปถึง 5 สมัยเลยทีเดียว โดยในจำนวนดังกล่าวก็มีช่วงได้แชมป์แบบ back to back ในซีซั่น 2017-18 และ 18-19 ด้วย แล้วก็ยังมีที่ได้ลีกคัพ 4 ปีซ้อนอีก ก็ถือว่าเป็นตำนานอีกคนเลยครับที่คงจะมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามเอติฮัดอย่างแน่นอน และสำหรับในเกมครับกุนอาเกโร back to back เป็นกองหน้าร่างเล็กสายทะลุช่อง ที่เหมาะกับ patch นี้มากๆ เพราะในเรื่องของการวิ่งตัดหลัง วิ่งทะลุช่องทำทาง เป็นสิ่งที่กุนทำได้อย่างยอดเยี่ยม มีความเร็วความคล่องตัวในการไปกับบอลได้ดี ยิ่งทำให้แกได้เปรียบมากในจังหวะแบบนี้ แล้วเรื่องของการจบสกอร์ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยิงคมจัดทั้งแบบเต็มข้อแล้วก็ปั่นโค้งๆสาวกเรือใบห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ยิ่งเอามาเล่นร่วมกับดาวิดซิลบา เควินเดอบรอยหรือแม้แต่ราฮีมสเตอร์ลิงยิ่งโหดแบบสุดๆ โดยทุกคนครับสามารถหานักเตะ back to back มาเสริมทีมของคุณได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online 4 นอกจากที่แนะนำไปแล้วก็ยังมีนักเตะที่น่าสนใจให้ค้นหาอีกเพียบ ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพจ EA Sport FIFA Online 4 Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ